โอ้โห อยากขายอะไรเป็นเมนูอันดับแรก
อืม
<laughs>
คราวนี้
ชงอะไรเป็นบ้าง
<laughs>
<laughs> ถามถามคำเดียวว่าชงอะไรเป็นบ้างครับ
ชงเรื่องเก่ง
นะ
ชงเรื่อง
ชงเรื่องเก่งอ๋อ เรื่องอะไรดีครับ
เรื่องตัวเองนั่นแหละ
เรื่องตัวเองนะ
ชงเองตายเอง
อันนี้หม้อชาชงเป็นไหมหม้อชาเนี่ย
กดเป็น
กดเป็น
ค่ะ
แล้วชงเป็นไหม
ไม่เป็น
ยังไม่เป็น
ยังไม่เป็น
รู้เรื่อง กาแฟชงเป็นไหมชงเป็นไหม
ฮะ
กาแฟ
เป็นวันนั้นวันนั้นบดกาแฟเป็นด้วย
บดกาแฟเป็นโอ้โห
ใช่แล้วพี่นกก็เททิ้ง
กดปุ่มเททิ้ง
อืม
แล้วทำไมถึงเททิ้งอ่ะ
พี่นกบอกว่ามันไม่สวย
จริงเหรอ
ใช่
พี่เนี่ยนะ
พี่นกเอากากกาแฟเก่าๆมาให้
อ๋อเอากากกาแฟมาให้ชง
พี่นกไม่ให้ชงจากเครื่องนี้
อ๋อจริงเหรอ
ใช
อ๋อ่เอากากกาแฟเก่าๆ
อืม
รู้เรื่อง เปิดวันไหนครับ
เปิดพรุ่งนี้ค่ะเจ็ดโมงเช้า
ชื่อร้านอะไรครับ
เนิร์ฟคาเฟ่
แปลว่า
เก้า
อะไรเก้า
เลขเก้า
อ๋อเลขเก้า
เลขเก้าภาษาฝรั่งเศส
เปิดที่ไหนครับ
เปิดที่บ้านเลขที่เก้าถนนลำปางแม่ทะ
อ๋ออยู่จังหวัดลำปางว่างั้น อ๋อสาขาต่อไปเปิดที่ไหนครับ
เถิน
โอ้ยเถินโอ้ยแรงอ่ะ
ซึ่งเป็นเมืองที่เงียบมาก
ฮะเปิดที่เถินแรงอ่ะ
ซึ่งเป็นเมืองที่เงียบมาก
ไม่เปิดเกาะคาเหรอครับ
ไม่เปิด
เปิดขายแบงก์ออมสินก็พอละ ขายพนักงานออมสินกินกันวันละสักห้าแก้ว
อืม
ฮะ
นี่ซื้อมาแสนกว่า
แสนกว่าเครื่องนี้นะ
แสน
แสนกีบ หรือแสนดอง
แสนกว่า
อ๋อเหมือนตอน present หมาใช่ไหม
อืม
present หมาตัวละกี่ล้านนะตอนนั้นนะ
สามล้านสอง
สามล้านสองโอ้โหรู้เรื่อง
ไวโอ
ชีวิตฉันดูยากเย็นเมื่อมองไปยังพรุ่งนี้ ฉันเห็นแค่เพียงอดีตที่เคยเป็นของเรา ไม่มีพรุ่งนี้ให้เฝ้ารอคอยเมื่อไม่มีเธอ เมื่อใจโดนขังในความทรงจำที่ผ่านพ้นไป ทุกๆพรุ่ง คือความกดดัน ให้ต้องกลืนลืมตาและหายใจ เมื่อไม่มีเธอ ไม่รู้จะอยู่เพื่อใคร เมื่อไม่มีเธอ พรุ่งนี้จะอยู่เพื่อใคร